สามสิบนาทีนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารรอการโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหกเจ็ดนะครับต้นทางกรุงเทพสุดปลายทางสถานีกันตังนะครับมีรถล่าช้าก่อนกำหนดเวลาเดิมประมาณหกสิบนาทีนะครับเข้าเข้าสถานีบ้านโป่งได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เนื่องจากฝนตกหนักครับที่กรุงเทพประแจขัดข้องนะครับขบวนรถเลยออกจากสถานีกรุงเทพไม่ได้นะครับ ทางสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟนะครับต้องขออภัยผู้โดยสารทุกท่านนะครับในการล่าช้าของขบวนรถวันนี้นะครับ
ใส่น้ำใส่น้ำมันรั่วเข้า
ไอ้เหี้ยมึงพูดสนิมกินไม่ได้นะโทนโทนไม่ขัดกันมันแล้วมึง
ภูมิไม่ขัดเดี๋ยวเห็นมันแช่ในน้ำของเราพองตกหน่อยก็เป็นเป็นบ่อ
ที่รับส่งออกจากบ้านโป่งสถานีกรมการขนส่งนะครับออกถึงประมาณหนึ่งโมงนะครับนั่งตัวมาที่หัวลำโพงเรียบร้อยนะครับผู้โดยสารเดินทางกลางที่หนึ่งครับโดยด่วนพิเศษนะครับต้นทางชั้นสองขบวนที่สี่ศูนย์นะครับต้นทางสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ ขบวนที่ศูนย์นะครับออกจากที่บ้านโป่งไปแล้วจะมีรถจากสถานีนครปฐมศาลายาใช้สถานีก่อนจอดไปนะครับ